สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปหาบสลากนะคะ
สลากภัตค่ะ
สลากภัตค่ะ แม่ แม่ พอ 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 เข้าฟิล์ม มือสั่น นั่นแหละ โอ้โห สวยมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นประเพณีนะคะของชาวจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้งานหาบฉลากภัต วัดเขาน้อยนะคะ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ในหมู่บ้านหนองแก้วนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ในสังคมบ้านเรานะคะ วันนี้ก็จะมีขบวนนะคะ วัวเทียมเกวียนค่ะ วัวเทียมเกวียนนะคะ วัวเทียมเกวียนก็คือเอาวัวมาค่ะ แล้วก็มีเกวียน วัวก็จะลากเกวียนนะคะ แล้วก็จะมีคนนั่ง มีเด็กๆนั่งนะคะ อันนี้คือเจ้าเงาะค่ะ แล้วก็ดูต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายนะคะ รวมทั้งหมดแล้ว 18 เล่มเกวียนนะคะ ดีงามสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือวัดของเรานะคะ วัดของเราก็เป็นวัดเก่าแก่โบราณนะคะ ซึ่งโบสถ์บางทีเขาก็ยังไม่ให้ทำใหม่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขายังอยากอนุรักษ์โบสถ์โบราณไว้นะคะ เราก็ได้แต่บูรณะรอบๆโบสถ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นหาบฉลากภัตของครอบครัวเราจ้า มีสองหาบด้วยกัน หาบเล็กกับหาบใหญ่ อันนี้พี่ชายหาบให้นะคะ เราก็นั่งยืนมองไปค่ะ อันนี้คุณสามีค่ะ เอามาหาบไปแล้วนะคะ ก็หาบไป อันนี้หาบเล็กค่ะนะคะ ก็เป็นประเพณีดีงามนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ